สวัสดีครับ มาถึงตัวอย่าง EP ที่ 11 ครับของระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับ ใน EP ที่ 11 ครับ ผมจะพาทำส่วนนี้ครับ สรุปครับนี่ครับ สรุปว่ามีนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะครับที่ ลงทะเบียนของวิชานี้ครับ แล้วก็มาเรียนกี่คน ขาดเรียนกี่คน แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การมาเรียนครับ นี่ครับนี่คือส่วนที่จะพาทำเพิ่มเติมนะครับ ใน EP ที่ 11 นะครับนี่ก็จะมีคลิปก่อนหน้ามาแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ บอกว่าจะพาทำส่วนไหนใน EP ที่ 11 นะครับผมนี่ครับวิธี คลิกดูก็คือ ตอนแรกนะครับเราอยู่ที่หน้าหลักพอเราคลิกดูประวัติ นะครับ เราก็คลิกดูข้อมูลของแต่ละวัน นะครับ ก็จะแสดงนะครับ อย่างเช่น วิชานี้มีนักเรียน 5 คน มาเรียน 5 คน ขาด 0 คน ก็สรุปว่าเปอร์เซ็นต์การมาเรียน 100% ถ้วนนะครับผมโอเค ฝากติดตามที่ Channel devbanban ด้วยนะครับ สวัสดีครับ